สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนตุลาคม 2566 นี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆรายการที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับและก็ช่องทางอื่นๆทั้งช่องทาง TikTok นะครับเนื่องจากมีคลิปที่ทะลุล้านวิวหลายคลิปทีเดียวนะครับโดยเฉพาะช่องทาง TikTok เนี่ยนะครับต้องขอบคุณไว้ด้วยใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ช่อง YouTube TikTok และเพจ Facebook นะครับอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญในทางโหราศาสตร์เลยทีเดียวก็คือจะมีดาวพระราหูนะครับย้ายราศีจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ราศีเมษจะย้ายไปอยู่ที่ราศีมีนและเป็นการย้ายครั้งใหญ่ในรอบ18ปีนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าต้องรออีก18ปีเนี่ยถึงกลับมาอยู่ตำแหน่งนี้นะฉะนั้นจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับทุกๆลัคนาเลยทีเดียวโดยที่ดาวพระราหูเนี่ยนะครับเมื่อย้ายไปแล้วเนี่ยจะมีอัตราการโคจรประมาณปีครึ่งก็คือจะอยู่ตรงที่ราศีมีนเนี่ยนะครับประมาณ18 เดือนหรือปีครึ่งนะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม 2566 ยาวไปถึง 5 พฤษภาคม 2568 เลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้ใครที่กลัวเรื่องพระราหูเพราะว่าได้ยินกิตติศัพท์เรื่องราหูมามากว่าโอ้โหราหูเข้านี่เทพแห่งการพลิกชะตาเปลี่ยนจากยาจกเป็นเศรษฐีก็ได้เปลี่ยนจากเศรษฐีเป็นยาจกก็ได้นะใครกังวลอาจารย์ทำคลิปไว้ให้แล้วนะเป็นดาวพระราหูย้ายครั้งใหญ่ในรอบ18ปีนะทุกลัคนาเลยจะบอกรายละเอียดเจาะไว้รายละเอียดเอาไว้ให้เลยนะครับก็ไปดูคลิปกันได้นะในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับราหูย้ายเนี่ยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในปีนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากดาวพระราหูเนี่ยจะย้ายหลัง พิธีไหว้ครูประจำปีของอาจารย์นะฉะนั้นถ้าใครมีความกังวลเรื่องราหูกลัวราหูนะก็มาเข้าร่วมพิธีไหว้ครูบูชาครูในวันที่ 13 ตุลาคม 2566 นี้นะครับโดยที่ในวันไหว้ครูบูชาครูเนี่ยนะครับจะมีพิธีอันเป็นมงคลก็คือจะมีพิธีครอบครูประสิทธิกำลังครูนะครับให้กับลูกศิษย์ทุกคนที่เดินทางมาร่วมงานไหว้ครูนะแล้วก็จะมีการแจกเหรียญบรมครูรุ่นสมปรารถนานะครับจะแจกให้ฟรีสำหรับคนที่เข้ามาร่วมงานไหว้ครูนะครับฉะนั้นใครที่สนใจ อยากมาร่วมงานไหว้ครูประจำปี 2566 นี้นะครับ ติดต่อมาที่ Line @opendao นะครับ มาลงทะเบียนกันสักนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าอาจารย์จะนับจำนวนคน เพื่อเตรียมลงทานเตรียมอาหารไว้ต้อนรับนะครับ เราจะมีเลี้ยงพระเพลด้วยนะครับ สวดเจริญพุทธมนต์กัน รับน้ำพระพุทธมนต์จากพระมหาสังอีกนะครับ ฉะนั้นใครจะมาร่วมงานก็ติดต่อมาที่ Line @opendao นะครับ เรื่องดาวพระราหูเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็น1ใน3ของดาวตรีเทพนะ แล้วเป็นดาวที่จะส่งผลต่อดวงชะตาอย่างมากเลยนะ บางคนนี่เคยผ่านช่วงเวลาที่ราหูเข้ามาแล้ว โอ้โห ชีวิตเปลี่ยนแปลง เสียใจบ้างอะไรทุกระทมทุกรูปแบบนะ ในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ มีปรัชญาทางโหราศาสตร์ก็คือ มัวเมาให้ทายราหู เนี่ยราหูจะส่งผลถึงความมัวเมานะมัวเมาลุ่มหลง มีความโลภมีโมหะจริตต่างๆนะจนทำให้เกิดความเสียหายนี่แหละความมัวเมาจนเสียหายเลย บางคนเนี่ยนะรวยขึ้นมาเลยนะพลิกชะตารวยขึ้นมาเป็นเศรษฐี แต่ไอความที่เป็นดาวราหูเนี่ยนะครับก็จะส่งผลให้เกิดความโลภมัวเมาในความโลภได้แล้วอยากได้อีกนะถึงแม้รู้ว่าผิดก็ยังจะเอาอีกอย่างนี้นะจนเกิดความเสียหายจนเกิดการทะเลาะเบาะแว้งบางคนถึงขั้นเป็นคดีความกันได้เลยนะครับนี่คืออิทธิพลของดาวพระราหู หรือดาวพระราหูไปเข้าเรือนปัตตานีเป็นคู่ชีวิตใครก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยนะ ผิดศีลขึ้นมา มัวเมาจิตใจมัวเมาลุ่มหลงนะแล้วไปทำผิดศีลเข้าอันนี้ก็สามารถทำให้เลิกลากันได้เลยคนที่มีชีวิตคู่อันนี้ก็ต้องระวังกันเอาไว้นะครับ ซึ่งใครที่กลัวมากนะครับเกี่ยวกับราหูเนี่ยอาจารย์จะมีการทำพิธีนะครับในวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม 2566 นี้เป็นพิธีสวดเจริญพุทธมนต์จุดเทียนพิชัยมงคลนะครับเทพพระราหูประทานทรัพย์ตรงเนี้ยใครที่สนใจอยากจะทำพิธีส่งรับราหูนะก็ติดต่อมาลงทะเบียนกันได้ที่ LINE @OpenDao รับจำนวนจำกัดนะครับ
ดาวพระราหู หนึ่งในดาวตรีเทพ เทพเจ้าแห่งการพลิกฟื้นชะตา จากร้ายกลายเป็นดี จะมีการย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ 18 ปี บูชาดวงชะตาเพื่อส่งเสริมกำลังมงคล สวดเจริญพุทธมนต์ปัดเคราะห์พร้อมจุดเทียนพิชัยมงคล เทพพระราหูประทานทรัพย์ ตั้งขันแปด สวดถอดถอนสัญญากรรม อาบน้ำพระพุทธมนต์จากพระมหาสัง ส่งเสริมให้เกิดสง่าราศี เคราะห์กรรมเบาบาง เร่งให้มีโชคลาภโภคทรัพย์ ความสำเร็จสมปรารถนา ประกอบพิธีในวันธงชัย เสาร์ที่ 7 ตุลาคม 2566 มหาฤกษ์เศรษฐี เวลา 20:19 น.สนใจเข้าร่วมพิธีติดต่อที่ Line @opendao หรือที่เบอร์ 086-336-6390 รับจำนวนจำกัด
ในเดือนตุลาคมนี้นะครับยังมีดาวอีก3ดวงที่มีการขยับขยายนะครับย้ายราศีกันโดยวันแรกก็คือวันที่3ตุลาคมเป็นดาวอังคารย้ายจากราศีกันไปอยู่ที่ราศีตุลนะแล้วก็วันที่15ตุลาคมดาวพระพุธจะเสิร์ชนะครับไปอยู่ที่ราศีตุลเหมือนกันนะแล้วก็วันที่18ตุลาคมดาวอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของชีวิตก็จะย้ายราศีนะครับจากกันไปอยู่ที่ตุลอีกเหมือนกันฉะนั้นชาวลัคนาตุลเนี่ยจะมีดาวเข้ามาประชุมรวมกันอยู่3ดวงเลยนะตรงนี้ก็จะส่งผลต่างๆไปถึงทุกลัคนาเลยนะครับ ดวงแต่ละลัคนาจะเป็นยังไงไปชมกันครับ ลัคนากุมตุลาคม 2566 ดาวประจำตัวชาวลัคนากุมเนี่ยครับก็คือดาวพระราหูนะครับและในเดือนตุลาคมนี้ดาวพระราหูเนี่ยจะมีการย้ายครั้งใหญ่ในรอบ 18 ปีเลยทีเดียวนะครับซึ่งจะส่งผลกับชาวลัคนากุมเนี่ยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะเปลี่ยนแปลงไปอย่างโดดเด่นเลยนะเรียกว่าในเดือนตุลาคมนี้นะครับจะทำให้ชาวลัคนากุมเนี่ยมีจุดเริ่มต้นของการตัดสินใจนะจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเพื่ออนาคตเลยทีเดียวนะครับ การเงินนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสตอนนี้ยังมีการพักองศาคือยังเดินถอยหลังอยู่เชื่อว่าชาวลัคนากุมเนี่ยนะครับมีความต้องการเม็ดเงิน มีความต้องการเงินเข้ามาหมุนเวียนอัดฉีดต่างๆนะก็ถือว่ายังมีข่าวดีคือมีโชคจากการเสี่ยงโชคนะครับใครที่ชอบเสี่ยงโชคเนี่ยสามารถเสี่ยงโชคได้เงินสนับสนุนตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวนะครับและในเดือนนี้ใครต้องการเงินกู้ก็มีโอกาสกู้ได้สำเร็จใครต้องการไปหยิบยืมนะก็จะได้รับผู้ใหญ่สนับสนุนนะบางคนได้รับเงินนายหน้านะไปเป็นนายหน้าอะไรไว้ก็สำเร็จสมปรารถนานะครับและอิทธิพลของดาวพระราหูที่จะมีการย้ายราศีนะครับมาอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยนะครับบางคนกลัวบางคนกังวลเคยได้ยินมามากว่าราหูมาอยู่ในเรือนการเงินนะจะกลายเป็นราหูค้นทรัพย์อย่างนี้นะฉะนั้นในหลักทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับสิ่งที่อาจารย์ดูให้เนี่ยมันเป็นดาวจรเราต้องมาดูดาวในชะตากำเนิดด้วยนะครับว่าเวลาที่ราหูย้ายเข้าเรือนการเงินแล้วเนี่ย มันจะส่งผลดียังไงเพราะราหูสามารถให้คุณได้นะเวลาให้คุณก็ให้ทุกอย่างเลยรวยขึ้นมาทันทีหรือเวลาเสียหายเนี่ยนะครับก็หมดตัวได้เช่นกันนะฉะนั้นชาวลัคนากุมต้องระวังเอาไว้นะครับตั้งแต่17ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับเรียกว่าต้องรอบคอบนะรอบคอบในการใช้จ่ายรอบคอบในการตัดสินใจอะไรที่เกี่ยวกับการเงินนะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการหุ้นกับเพื่อนทุกอย่างต้องเป็นไปด้วยความรอบคอบนะและไม่โลภนะครับเพราะว่าเวลาโลภแล้วเนี่ยเสียหายกันมาเยอะมากนะครับ การงานนะครับเจ้าเรือนการงานก็คือดาวอังคาร ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเดือนที่ผ่านมาดาวอังคารเนี่ยโคจรอยู่ในภพมรณะนะการงานเป็นมรณะบางคนก็อึดอัดใจอึดอัดใจในที่ทำงานอึดอัดใจกับเนื้องานอึดอัดใจกับเพื่อนร่วมงานนะข่าวดีก็คือตั้งแต่ต้นเดือนเลย3ตุลาคมดาวเจ้าเรือนการงานจะย้ายราศีไปอยู่ที่ภพสุภะนะสุภะก็หมายถึงความบริบูรณ์ของชีวิตหมายถึงผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะครับก็ชาวลัคนากุมเนี่ยก็จะได้รับผลดีเรื่องของการงาน เจ้านายนะผู้บังคับบัญชาก็จะรับฟังสิ่งที่เราร้องขอสิ่งที่เราพูดไปเจ้านายก็จะเกื้อกูลเกื้อหนุนนะรับฟังสนับสนุนและให้โอกาสนะครับฉะนั้นก็จะมีโอกาสใหม่ๆนะในเรื่องของการงานทำให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนาตามต้องการเพื่อนพ้องบริวารมิตรสหายก็จะกลับมาสนับสนุนเกื้อกูลนะส่งผลให้การงานของชาวลัคนากุมเนี่ยนะครับมีความเจริญก้าวหน้านะผ่อนคลายจากความเครียดความกดดันที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับ คนเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยให้เตรียมการสำหรับสิ่งใหม่ๆ พัฒนาความรู้พัฒนาความสามารถของตัวเองเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จในสิ่งใหม่ที่ได้รับโอกาสนะครับคนที่เป็นพนักงานประจำนะครับให้เน้นอาศัยข้อมูลข่าวสารการนำเสนอการพัฒนาเทคโนโลยีพัฒนาตัวเองนะครับตรงนี้ก็จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลดวงชะตาการงานได้ดีเยี่ยมนะครับ ธรรมวิจยะนะครับเป็นตำราสำหรับการฝึกสมาธิปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับโดยฝึกด้วยตนเองที่บ้านได้เลยนะครับอาจารย์ได้เรียบเรียงเนื้อหาเนี่ยจากคัมภีร์พระไตรปิฎกและคัมภีร์ธรรมะต่างๆอีกมากมายนะครับรวบรวมเอาไว้แล้วก็เรียงลำดับเนื้อหานะครับให้สามารถฝึกฝนได้ด้วยตนเองนะครับโดยเล่มหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะกล่าวถึงประวัติของครูบาอาจารย์ก็คือบรมครูหลวงปู่โลกอุดรเพราะว่ามีคนถามกันมาเยอะมากนะครับว่าหลวงปู่โลกอุดรมีจริงไหมท่านเป็นใครท่านอยู่ที่ไหนนะตรงนี้อาจารย์ก็ได้เขียนอธิบาย ประสบการณ์ของตัวอาจารย์เองที่ได้พบและเรียนวิชากับบรมครูหลวงปู่โลกอุดรรวมถึงนำหลักฐาน พระวิปัสสนาจารย์นะครับที่ได้พบหลวงปู่โลกอุดรก็ได้มาเขียนถ่ายทอดอยู่ในตำรานี้ด้วยและเล่ม2เนี่ยนะครับในเล่ม2เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนการปฏิบัติโดยละเอียดเลยนะครับเป็นตั้งแต่ อาราธนาขอกำลังครูคำขอกรรมฐานมีคำสวดต่างๆหรือฝึกแล้วก็มีการอุทิศบุญแผ่เมตตาอย่างไรวิธีออกจากสมาธิเป็นยังไงโดยจะมีพื้นฐานนะครับตั้งแต่การฝึกสมาธินะฝึกสมาธิขั้นพื้นฐานนะจนกระทั่งมาฝึกฌานนะฝึกฌานเสร็จปุ๊บยกจิตขึ้นวิปัสสนาญาณอย่างนี้นะครับรวมไปถึงฝึกตบะฝึกวสีนะอันนี้ก็เป็นตำราที่อาจารย์ได้เรียบเรียงเขียนขึ้นนะครับท่านใดที่สนใจธรรมะปฏิบัติการฝึกสมาธิฝึกสมถกรรมฐานฝึกวิปัสสนากรรมฐานก็ติดต่อเข้ามาสั่งจองกันได้นะครับที่ Line @opendao นะครับหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 086-336-6390 ครับ ความรักนะครับชาวลัคนากุมเนี่ยเดือนนี้คนที่มีคู่อยู่แล้วความรักก็หวานชื่นกันดีสนับสนุนเกื้อกูลกันดีส่วนคนไม่มีคู่มีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจเป็นคนมียศมีตำแหน่งอย่างนี้นะครับ สุขภาพนะครับให้ระมัดระวังปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับโรคทางพันธุกรรมโรคในสายเลือดเดียวกันนะครับในครอบครัวที่ใครเป็นกันมามันมีโอกาสทำให้เราเป็นได้นะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับ ให้ชาวลัคนากุมเนี่ยสวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนาปฏิบัติสมาธิกรรมฐานและอุทิศบุญ358ใครที่ไม่รู้ว่า358คืออะไรไปดูในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะนะครับเลือกที่ playlist ไปดูหมวดธรรมะธรรมนิมิตเลือก EP ที่8นะครับจะอธิบายขั้นตอนเอาไว้อย่างละเอียดเลย เลขมงคลนะครับเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยจะนำไปใช้เซ็นสัญญานำไปใช้สัมภาษณ์งานนำไปใช้เลือกซื้อของเข้าบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดหรือใครจะนำไป mix and match ไปเสี่ยงโชคก็ได้นะแต่ถ้าจะไปเสี่ยงโชคก็ไปดูรายการเสี่ยงโชคโดยเฉพาะที่ทำไว้ให้แล้วด้วยในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะเนี่ยนะครับเลือกที่ playlist แล้วก็ดูที่หมวดโชคลาภมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวมีรายการโชคใหญ่เงินทับตัวมีรายการวงล้อเสี่ยงทายนะครับเสร็จแล้วก็เอาเลขมา mix and match กัน ตัวเลขนะครับ78963ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมมากดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วและกดรูปกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาอาจารย์ลงข้อมูลอะไรลงคลิปอะไรท่านจะได้รับชมได้ทันทีนะครับและก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงเพจ Facebook อาจารย์กฤษณะภูสิริดม TikTok ก็อาจารย์กฤษณะภูสิริดมเช่นกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับ ใต้คลิปนี้จะมีลิงก์เอาไว้ที่เขียนว่าพูดคุยกับอาจารย์เนี่ยนะครับจะมีเป็นลิงก์ท่านกดที่ลิงก์เข้ากลุ่มได้เลยนะครับอันนี้เป็นกลุ่ม Open Chat คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะท่านเข้ามาพูดคุยกันติดต่อสื่อสารกันนะครับรับข่าวสารต่างๆจากทางอาจารย์นะครับแต่ไม่มาถามดวงนะอาจารย์ไม่ได้มาดูดวงให้ในกลุ่มนะครับอาจารย์จะมาพูดคุยปรึกษานะเรื่องการปฏิบัติโครงการบุญต่างๆเราคุยกันได้นะครับส่วนใครสนใจเรื่องธรรมะปฏิบัติหรือเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับก็มีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพก็อย่าลืมไปกดติดตามกัน กดปุ่มคำว่าติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะครับจะได้รับข่าวสารกันครบถ้วนนะครับ ส่วนใครที่ชอบคุยกันสดๆนะครับอาจารย์มี Live สดนะทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับก็จะพูดถึงเรื่องเล่าโลกทิพย์ต่างๆนะครับธรรมะปฏิบัติสอบอารมณ์กันใครอยากจะปฏิบัติหรือใครอยากถามอะไรมาพูดคุยกันสดๆได้ทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับส่วนวันศุกร์เนี่ย 4 โมงถึง 6 โมงเย็นจะเป็นเรื่องโหราศาสตร์น่ารู้ดวงประจำสัปดาห์มาพูดคุยกันนะครับสนุกสนานได้เลยหรือวันเสาร์นะครับ 10 โมงถึงเที่ยงใครมาคุยกันสดๆวันเสาร์ก็จะมีดูดวงฟรีกันให้ด้วยท่านก็มาลงทะเบียนกันไว้นะส่งวันเดือนปีเกิดแล้วก็มานั่งสนทนากันสดๆนะครับใครที่สนใจที่อยากจะคุยกันสดๆก็มาติดตามที่ไลฟ์กันได้นะครับ